นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายธานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางมาเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ อาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี จัดขึ้นโดยมูลนิธิศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ และกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยความทุกข์ร้อนของพสกนิกร และทรงริเริ่มให้มีการฟื้นฟูพัฒนางานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี มุ่งหวังให้การจัดงานครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสามัคคีของคนในชาติ
งานในวันนี้นะครับเราตั้งชื่องานว่า งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะครับซึ่งจัดขึ้นจากดำริของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ต้องการที่จะให้งาน OTOP ของเราในครั้งนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโดยน้อมนำเอางานในศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาร่วมกับงาน OTOP นะครับซึ่งเรากำหนดจัดตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งในงานก็จะมีนิทรรศการในศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นแม่แบบของงาน OTOP นะครับแล้วก็มี OTOP จากพี่น้องประชาชนทั้ง 4 ภาคนะครับ 2,000 กว่าบูธที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องผู้ประกอบการ OTOP นะครับว่ารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้ความสำคัญเพราะว่างาน OTOP นั้นเป็นกิจกรรมที่สร้างอาชีพสร้างงานและก็สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนทำอย่างไร OTOP ของเราจะ พัฒนาไปสู่ ความเป็นสากลนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็พยายามจะเพิ่มช่องทางการจำหน่าย เพิ่มช่องทางการตลาดให้กว้างขวางขึ้นนะครับโดยจะมุ่งเน้นในการจัดงานอีเวนต์งานโชว์สินค้าในต่างประเทศแล้วก็พยายามจะ ใช้สื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทั่วทั้งโลกได้รู้จักสินค้า OTOP ของไทยครับ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ การสร้างงานสร้างรายได้ของแต่ละภูมิภาค และรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจ พร้อมสานต่อโครงงานพระราชดำริ โครงการศิลปาชีพ และมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน พัฒนาโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง คาดว่าปีนี้จะมีผู้เข้าร่วมชมประมาณ 900,000 คน ยอดการจำหน่ายสินค้าตลอดงานไม่ต่ำกว่า 600 ล้านบาท